มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พุ่งไม่หยุด สมุทรสาครพบป่วยโควิดอีก หนึ่งร้อยสี่ ราย สั่งขยายปิดสถานที่ยาวถึง สิบห้า มกราคม เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร มีรายงานว่าพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่ ราย เป็นการค้นหาเชิงรุกจำนวน สิบห้า ราย จำแนกเป็นคนไทย สิบ ราย ต่างด้าว ห้า ราย และในโรงพยาบาลอีก แปดสิบเก้า ราย จำแนกเป็นคนไทย แปดสิบสาม ราย ต่างด้าว หก ราย รวมมียอดผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด รายค่ะ จำแนกเป็นจากการค้นหาเชิงรุก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ราย และตรวจพบในโรงพยาบาลอีก สามร้อยสี่สิบห้า ราย ขณะที่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ มีคนไทยอยู่ในระหว่างการรักษาอีก สามร้อยหกสิบสี่ รายค่ะ ต่างด้าว สี่สิบสอง ราย รักษาหายแล้ว จำหน่ายกลับบ้านได้ เป็นคนไทยรวม ยี่สิบแปด ราย และต่างด้าวรวม สาม รายนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เฝ้าสังเกตอาการอีก หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง รายค่ะ ขณะที่ทางกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครได้ออกคำสั่งจังหวัดสมุทรสาครที่ สามหกสองสี่ ทับสองห้าหกสาม เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมฉบับที่สอง โดยมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว ดังนี้ อาทิเช่น สถานที่เล่นการพนันทุกประเภทนะคะ สนามกีฬาของรัฐและก็เอกชนทุกแห่ง สนามมวย โรงเรียนสอนมวย สนามเด็กเล่น สถานศึกษาทุกประเภทของรัฐและก็เอกชนค่ะ รวมทั้งสถาบันกวดวิชา โรงเรียนสอนวิชาชีพ โรงเรียนสอนทักษะกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาคร สถานที่รับเลี้ยงเด็กแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยค่ะ ร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่อยู่ในคูหา รถเข็นแล้วก็แผงลอยจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ภัตตาคาร ห้องอาหาร สโมสร หรือสถานประกอบการอื่นใดที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ทั้งนี้นะคะ ผ่อนผันให้สามารถเปิดบริการได้เฉพาะ การจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้นนะคะ ยกเว้นโรงอาหารในโรงพยาบาลแล้วก็โรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้อง ตามพระราชบัญญัติโรงแรม พศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติค่ะ ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือว่าห้างสรรพสินค้าในลักษณะเดียวกัน โดยเปิดให้บริการเฉพาะร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าสถานประกอบอื่น ที่มีลักษณะคล้ายกันและร้านจำหน่ายอาหารตามกำหนดเวลาทำการปกติของสถานนั้นๆ และต้องปิดบริการภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าปลีกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ ซึ่งเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยปิดบริการตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ตลาดและก็ตลาดนัดให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารสดอาหารแห้ง อาหารปรุงสำเร็จหรือว่าเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น สถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ และสถานบันเทิงอื่นที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สถานที่ออกกำลังกายในอาคารฟิตเนส และสปาเป็นต้นค่ะ ทางนี้สถานที่ได้รับการยกเว้นตามประกาศนี้หรือว่าสถานที่อื่นนอกเหนือจากประกาศนี้นะคะ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด มีผู้ใดฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งฉบับนี้นะคะ มีโทษต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกสี่ หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ